ผมสิบตำรวจโทประดิษฐ์พรหมศรีผบหมู่งานสืบสวนสภ.สีคิ้ว มีวันหนึ่งนะครับ มีชาวบ้านคนหนึ่งโบก โบกรถแต่แต่เขาเป็นหมอดูอ่ะ หมอดูก็เลยจอดให้เขาขึ้นเขาใส่หมวกแล้วก็เขียนหมอดูแม่นๆแล้วก็สะพายย่ามด้วย
นายคนนี้เป็นหมอดูมายืนโบกรถอยู่ครับพอเห็นรถก็โบกบังเอิญไปโบกเอารถตำรวจนอกเครื่องแบบเข้า
ขอติดรถไปด้วยคนนะครับ ครับครับ ขอบใจมากไอ้น้อง ไอ้น้องนี่ใจดีจริงๆเลย
แหมพอขึ้นได้ก็ทักครับแสดงวิชาชีพแกเลย
โอ้ยแต่เอ๊ะนี่นี่นี่ อาจารย์มองเห็นเงาลางๆที่หว่างคิ้วนะเนี่ย ท่าทางจะเกิดเรื่องเกิดราวถึงคุกถึงตารางเลยนะ
นานทักแรกก็แรงซะแล้วถึงคุกถึงตารางเลยหรือหมอ
<laughs> เลยครับลุง
เฮ้ยถ้าเป็นหัวเราะไปต้องเชื่ออาจารย์นะ อย่างเนี้ยต้องสะเดาะเคราะห์กินเจสักเจ็ดวันเนื้อสัตว์จะไปแตะต้องเลยนะเออแต่เดี๋ยวขอค่าครูให้อาจารย์เก้าสิบเก้าบาท แล้วก็เอาบทเนี่ยไปสวด สวดก่อนนอนทุกคืนเจ็ดคาบนะเชื่ออาจารย์เถอะดูอย่างตัวอาจารย์เนี่ย เวลามีเคราะห์ทีไรทำอย่างเงี้ยแคล้วคลาดทุกทีเรื่องคุกเรื่องตารางเนี่ยไม่เคยเฉียดใกล้เลย
นั่นครับน่าเชื่อถืออย่างแรงครับคุณอาจารย์แต่ตอนเอาบทสวดนี่แหละดูดีๆ
อ่ะ เอาบทสวดนี่ไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 อาจารย์ผมขอดูหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวที่มันโพยหวยเนี่ยที่มันโพยหวยเนี่ย
เออนี่มันโพยหวยทั้งปึกเลยเอาแล้วอาจารย์
อาจารย์น่ะต้องติดคุกติดตารางแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยอะไร
ก็ผมอ่ะเป็นตำรวจ อาจารย์อ่ะต้องถูกจับมีหวยเถื่อนแล้ว
ตำรวจรู้เนี่ย
อ้าวก็อาจารย์อ่ะไม่ดูดวงตัวเองยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย วันนี้ลืมดูอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอดจอดให้ให้ข้าลงก่อนได้ไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยไม่ได้อาจารย์ไม่ได้
โอ้ยโบกมาได้ยังไงวะเนี่ยรถตำรวจเว้ย
เออจะลงไปไหนล่ะวันนี้ลืมดูดวงตัวแกเองเลยโดนจับจบคดีนี้แล้วเปลี่ยนอาชีพเธอเลิกมันทั้งหมอดูทั้งเล่นหวยแหละดวงจะดีเองเชื่อผมเฮ้อ
มีแต่โพยหวยที่นี่ก็เลยก็เลยถามว่าเอ้าไม่ได้ดูดวงดูดวงตัวเองเหรอเมื่อเช้านี่เขาบอกว่าไม่ได้ดู
ขอขอบคุณสิบตำรวจโทประดิษฐ์พรหมศรีผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภอ.สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเจ้าของเรื่องหมอดูโดน